สวัสดีสมาชิกแฟนเพจ Power B Solarcell ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราพาทุกท่านนะครับมาพบกับ เจ้าชุด ไฮบริด ออฟกริด นะครับสำหรับการใช้งานในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเลยนะครับ เนื่องจากที่นี่เนี่ยเรียกว่าเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ อยู่ในกลางเขาไอ้คันจะเอาไฟฟ้าเข้ามานี่ผมว่าลงทุนหลายล้านไม่คุ้มแน่นอนนะครับ ในการติดโซลาร์เซลล์นั้นจึงตอบโจทย์และคุ้มกว่านะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นชุดนะครับขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยก็ใช้แค่ทีวี พัดลม ตู้เย็น หม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้านะครับ ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาได้ทำการอัปเกรดนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ด้วย เพิ่มแผ่นใหม่ด้วย เพื่อที่จะรองรับการใช้แอร์นะครับ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบ inverter นะครับ จะกินไฟน้อยกว่าแอร์ปกติทั่วไปนะครับ ในชุดนี้เนี่ย ในระบบเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็การใช้งานเป็นยังไง ตามมาชมเลยครับ สำหรับเจ้าสเปคโดยรวมนะครับของเจ้า ออฟกริด ไฮบริดชุดนี้นะครับ ก็เริ่มจากแผ่นโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell นะครับ สี่ร้อยสิบ วัตต์ สิบหก แผ่นนะครับ inverter ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์แบบไฮบริดนะครับ แบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์เป็นแบบลิเธียมนะครับ จำนวน สี่ ลูกนะครับ หรือความจุประมาณ สิบเก้า กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีความพิเศษยังไงนะครับ ผมขอเริ่มจาก inverter ก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้า inverter เนี่ยเป็น inverter ขนาด ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น inverter ไฮบริดด้วยนะครับคำว่าไฮบริดมันดียังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ มาดูที่หน้าจอนะครับสำหรับหน้าจอเนี่ยครับจะสังเกตว่า แผ่นเนี่ย ในไดอะแกรมเนี่ยแผ่น จะวิ่งเข้ามาหาที่โหลด นะครับ โดยตรงเลย แล้วก็บางส่วนก็ชาร์จลงแบต ซึ่งหมายความว่าในกรณีที่ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์พอเนี่ย มันจะดึงไฟไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องดึงจากแบตเลยนะครับ เพราะว่าไฟเหลือ ส่วนไฟที่เหลือทำยังไงครับ ไฟที่เหลือเนี่ยมันก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ ถ้าเกิดแบตเตอรี่ไม่เต็มนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือความพิเศษของเจ้า inverter แบบไฮบริดนะครับ ก็คือเก็บไฟใช้ได้ว่าทุกเม็ดทุกหน่วยเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง มีกั๊กมีอะไรนะครับตัวนี้นะครับสำหรับต่อมานะครับก็คือเจ้าแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ชนิด mono half cell นะครับขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับตัวนี้เราใช้ สิบหก แผ่นนะครับเป็นแผ่นเทคโนโลยีใหม่นะครับก็คือแผ่น half cell นี่แหละก็คือข้อดีนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ย ดีกว่าแบบ mono full cell แน่นอนนะครับตัดปัญหาเรื่องความร้อนไปได้เลยนะครับในการใช้แผ่น mono แล้วก็เจ้า half cell สังเกตไหมฮะจะมีฝั่งบนฝั่งล่างอันนี้ก็คือด้วยความที่มันแบ่งครึ่งเนี่ยเวลาข้างล่างโดนบังเนี่ยข้างบนก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ สำหรับอุปกรณ์ถัดมานะครับก็คือเจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับที่อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สี่ร้อย แอมป์นะครับหรือประมาณ สิบเก้า กิโลวัตต์นั่นเองนะครับข้อดีของเจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยก็คือหนึ่งเลย ไม่ต้องไป maintenance มันก็คือไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องไปเติมน้ำกลั่นแล้วก็ไม่มีกลิ่นน้ำกลั่นให้เหม็นอีกต่อไปนะครับอีกทั้งเจ้าตัวนี้เนี่ย ดี โอ ดี นะครับมันลงลึกได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับข้อดีก็คือด้วยความที่มัน ดี โอ ดี ลึกๆเนี่ยเราสามารถใช้ไฟได้เต็มที่สังเกตว่าขนาด สิบเก้า กิโลวัตต์เนี่ย พื้นที่แค่นี้เอง นะครับ เรียกว่าใช้ได้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ครบเลยทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวรวมทั้งแอร์หนึ่งตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับของเจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับตัวนี้นั่นเอง สำหรับตู้ป้องกันนะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับซึ่งในชุดนะครับจะประกอบไปด้วย ฟิวส์นะครับฟิวส์ ดี ซี ก่อนเลยนะครับแล้วก็มาเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ทางฝั่ง ดี ซี แล้วก็มา surge กันฟ้าฝั่ง ดี ซี แล้วก็ surge AC นะครับกรณีมีไฟฟ้าเข้ามานะครับแล้วก็ส่วนข้างล่างจะเป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ไว้สำหรับตัดก่อนในกรณีเกิดไฟช็อตหรือโหลดเกินนะครับทางฝั่งไฟฟ้า จะสังเกตนะครับจะมีเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่องว่างไว้อันนี้เราเอาไว้สำรองในกรณีที่ ฝนดันตกติดต่อกัน สองถึงสาม วันไม่มีแดดเลยชาร์จไม่พอแน่นอนนะครับก็สามารถที่จะเอาเครื่องปั่นไฟนะครับหรือว่ากรณีมีไฟฟ้าเนี่ยก็มาต่อแล้วไว้ใช้ชาร์จแบตได้เลยนะครับประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วในการชาร์จ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าชุดออฟกริดไฮบริดขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับวันนี้ก็รีวิวครบอุปกรณ์เลยนะครับก็จะตอบโจทย์สำหรับ ที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับก็ชุดนี้ใช้งานได้เลยนะครับก็ขอฝากนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือสอบถามเข้ามาได้นะครับทาง Facebook Fanpage Power B Solarcell นะครับหรือทาง Channel YouTube Power B Solarcell ก็ดีนะครับเรามีผลงานเกี่ยวกับ solarcell นะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับก่อนตัดสินใจหรือจะ ติดต่อทางเบอร์โทรนะครับ ไลน์แอดข้างล่างก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยังไงก็ขอฝากนะครับถ้านึกถึงพลังงานแสงอาทิตย์ให้นึกถึง Power B Solarcell ครับ